ครับ สวัสดีครับ หมอธัญวัจน์นะครับ หมอผ่าตัดไทรอยด์และพาราไทรอยด์นะครับ ก็วันนี้นะครับ หมอจะมาแนะนำวิธีนะครับสำหรับการดูแลรักษาบาดแผลผ่าตัดนะครับสำหรับคนไข้ที่ผ่าตัดไทรอยด์แบบเปิดไปนะครับ ถามว่าสำคัญที่สุดของการดูแลแผลนี้คืออันที่หนึ่งเนี่ยเราไม่อยากให้แผลเปียกชื้นนะครับ หรือว่าเปียกน้ำหรือว่าอาบน้ำนะครับ การที่แผลมันอาบน้ำเนี่ยมันอาจจะทำให้มีการอับชื้นแล้วก็เกิดการติดเชื้อตามมาได้ เพราะว่าความอับชื้นของมันเนี่ยมันเข้าไปในบาดแผลมีแบคทีเรียเข้าไปในบาดแผลได้นะครับ ก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับสำหรับคนไข้นะครับในบางกรณีที่แผลเนี่ย น้ำเข้านะครับ หรือว่าน้ำเข้าไปโดนแผลจริงๆเนี่ยหมอแนะนำให้เราเอาแอลกอฮอล์นะครับสะอาดเช็ดบริเวณปากแผลแล้วก็ปิด แผลได้นะครับ ปิดได้ทั้งแบบแผลกันน้ำแล้วก็ปิดได้ทั้งแบบแผลธรรมดานะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแพ้พลาสเตอร์ต่างกันนะครับ ก็อันนี้ขึ้นกับผิวของแต่ละคนเลยนะครับ ข้อแนะนำข้อที่สองต่อมาสำหรับคนไข้ที่ผ่าตัดแผลไทรอยด์แบบเปิดก็คือ เอ่อเราไม่ได้จำกัดการหันคอหรือว่า fix คออะไรนะครับ คือคนไข้เนี่ย หมออยากจะบอกว่า อยากจะให้ใช้ชีวิตแบบปกติเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ท่า robot ท่าเดิมตลอด เพราะว่าถ้าอยู่ท่าเดิมตลอดเนี่ย มันจะปวดคอแล้วก็แข็งคอมากเลยนะครับ คออาจจะอักเสบได้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตปกติได้เลยครับ นอนหลับก็ไม่ต้องนอนท่านอนหงายธรรมดา จะนอนท่าไหนก็ได้นะครับ หมอไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ อันนี้คือการ คือข้อที่สองสำหรับการดูแลแผลหลังผ่าตัดไทรอยด์แบบเปิดนะครับ สำหรับข้อที่สามนะครับ อาหารการกินนะครับ หมอคงบอกได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยวันสองวันแรกเนี่ยเราอาจจะให้ทานเป็นอาหารเหลวหรืออาหารอ่อนไปก่อน เพราะว่าเวลาที่เราผ่าตัดเนี่ยมันอาจจะแสบบริเวณคอตรงนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเราเพิ่งดมยาสลบมาสองเราผ่าไทรอยด์ใกล้ๆหลอดอาหารกลืนอาหารแล้วมันอาจจะเจ็บ แสบตรงนี้ได้ ถ้ามีอาการเจ็บแสบเนี่ยก็ถ้าเป็นอาหารที่แข็งหรือว่าชิ้นใหญ่กลืนยากมันก็อาจจะบาดคอได้นะครับ ก็อยากให้กินอาหารอ่อนนุ่มไปก่อนสักวันสองวันก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยสามารถทานอาหารได้ปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่หมอพบบ่อยเช่น ชากาแฟก็ทานได้นะครับ หรือว่านมหรือไข่อะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำสำหรับคนไข้ผ่าตัดไทรอยด์แบบเปิดนะครับสำหรับการทำแผลนะครับ หมอบอกได้เลยว่า แผลไทรอยด์เนี่ยถือว่าเป็นแผลผ่าตัดสะอาดนะครับ ไม่ต้องทำแผลเลยนะครับ ถ้าน้ำไม่เข้า แล้วก็แผลไม่ได้อับชื้น การที่เราจะดูแผลอับชื้นได้ก็คือมันอาจจะมีฟองอากาศขึ้นในบริเวณแผลเนี่ยนะฮะ แผลมันอาจจะชื้นเราอาจจะต้องเปลี่ยน แต่ถ้ามันไม่ได้ดูอับชื้นดูแห้งดีเลย เราสามารถทิ้งแผลไว้ได้ประมาณ สิบ วันเลยนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับ ตามหลักการแล้วเนี่ยของคนไข้ปกติเนี่ยเราจะใช้เวลาหายของแผลอยู่ประมาณ หมอคิดว่าถ้าแห้งสนิทอะสิบวันน่ะน่าจะแห้งสนิทพอดีนะครับ โดยส่วนมากก็ เจ็ดถึงสิบ วัน พอหลัง สิบ วันเราสามารถแกะออกมาได้เลยนะครับ แกะออกมาเสร็จปุ๊บ ถ้าเราดูแล้วว่าแผลแห้งดี เราก็จะเริ่มดูแลโดยการทายาแผลเป็นนะครับสำหรับเทคนิคที่ดีที่สุดในการดูแลแผลผ่าตัดไทรอยด์แบบเปิดก็คือ เราจะแนะนำให้ใช้ยาทานะครับ ทาแผลยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ ทาแผลเช้าและเย็นนะครับ และในช่วงกลางวันกลางคืนนะครับ เราก็จะแนะนำให้แปะแผ่นแปะลดแผลเป็นด้วยนะครับ แปะมันทั้งกลางวันกลางคืนเลย มันก็จะช่วยมียา run around the clock ตลอดลดอาการการเกิดคีลอยด์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำหรือทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับคนไข้ที่ผ่าตัดไทรอยด์แบบเปิดไว้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยหรือว่ามีอะไรปรึกษาก็ปรึกษาหมอมาได้นะครับ ที่เพจผ่าตัดไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์แมนคลินิกนะครับ หมอก็ยินดีตอบให้นะครับ สวัสดีครับ